สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า ทุกท่านด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่นะคะช่วงวันหยุดนะ วันเสาร์แห่งชาติเลยนะคุณลูกค้าค่ะ วันเสาร์แห่งชาติวันนี้วันที่เท่าไหร่คะแป
วันที่
8โอ้โหน้ำยังดูโทรศัพท์อยู่เลยค่ะนะ วันนี้วันที่ 8 สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาเลย เดี๋ยวขอ ยุ่นมาฝั่งนี้ค่ะกล้วย พี่ถนัดฝั่งนี้ค่ะกล้วย
มาสี่ท่านค่ะ
ลูกค้าสี่ท่านใช่ไหมคะ
สองค่ะ
สองท่าน ให้โอกาสอีกรอบ
สองค่ะ พี่แอมต้องเต้นเรียกลูกค้าเลย ไม่ได้ใส่แว่น
เอาให้พี่ใส่แว่น
ไม่หนู
ให้น้ำใส่แว่น เดี๋ยวขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ วันนี้เราพูดถึงว่าเป็นเรื่องเป็นงานเป็นแบรนด์เนาะ แบรนด์บริษัทบัคของเราเยอะมาก ยิ่งเป็นแบรนด์ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะถือว่าเป็น fast fashion เลยก็ว่าได้นะคะขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่ จะไป5ท่าน โอ้ กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเลยอันดับแรก กดไลค์กดแชร์ก่อนเลยค่ะแม่ๆค่ะ เข้ามาแล้วคุณลูกค้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าตื่นหรือยัง แต่ว่าเรามีแบบช่วงไลฟ์สดของเราจะเป็นช่วงเวลา 11:30 นแต่แอลมาก่อน 2 นาที แอลมาขออนุญาตรอคุณลูกค้า 2 นาทีนะคุณลูกค้า ด้านหลังภาพสวยไหมวันนี้ สวยเลยนะ เวลาคุณลูกค้าไปขายนะ ขึ้นไม้แขวนแบบนี้ก็ได้ จะแยกประเภทแบบแขนสั้นแขนยาวก็ได้ จะเป็นแยกแฟชั่นก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นราวแบบข้างหลังของแอลก็จะเป็นงานแขนสั้นสวยๆฝั่งนี้ของแอลก็จะเป็นงานตัวแขนยาว แต่ว่าเป็นแบรนด์เดียวกัน ช่วงนี้นะพูดถึงว่าแบรนด์อะไรมาเร็วมาแรง fast fashion สุด พี่ว่า H&M H&M ขายดี
ว่าได้ทุกแบรนด์
พี่ว่าได้ทุกแบรนด์เนาะอ่ะสวัสดีคุณลูกค้าก่อนอันดับแรก 6 ท่านช่วงเช้าๆค่ะ 7 ท่านค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณลูกค้าค่ะอยากขายแนวแบรนด์ที่แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ fast fashion แบรนด์ที่คนไทยนิยมต้องแบรนด์นี้เท่านั้นคุณลูกค้าจ๋า
มีได้ทุกช็อปเลย
ทุกช็อปเนาะ
ใช่ค่ะ
คือช็อปไหนต้องมีอ่ะแล้วก็ช่วงนี้คือลูกค้าเอาไปขายคือต้องคิดถึงแบบ H&M ตัวนี้เป็น H&M ค่ะคุณลูกค้าจ๋าถุงพี่ถุงมิ้นถุงพี่อยู่ไหนคะมิ้น ถุงพี่ขอถุงหน่อยค่ะแพรค่ะ อ๋อ อันนั้นมันลองอยู่ คุณลูกค้าคะถุงนี้จะเป็นน้ำหนักของเขา 25 กิโลนะ จะเป็นถุงประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานแบรนด์ H&M นะคะ ไปเลยไหมจ๊ะ ไปเลยเนาะ โอ้ยนะ โอ้โหนะจะให้กล้องหันไปฝั่งน้ำมากเลยอะ
ทำไม่ได้จะติด
ติด อ๋อ ติดแพรด้วย
ติดไปเลยติดติดไปเลยติด
คุณลูกค้าค่ะแอลขออนุญาตไปเลยเนาะ ตัวนี้เป็นงานแบรนด์ H&M นะคะ ราคา 7,500 บาท 7,500 บาทจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณกันถุงนี้นะ 174 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้น 43 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า 8 ท่านและ 9 ท่านจ้า อันดับแรกตะกล้องน้ำแฉลบมาดูป้ายให้พี่นิดหนึ่งว่าเป็นแบรนด์ H&M ทุกตัวนะแม่ เป็นแบรนด์ H&M ทุกตัวแม่อยากขายเป็นแบรนด์อื่น อยากขายเป็นแบรนด์ H&M มาทางนี้ คุณลูกค้าจ๋ามาทางนี้ลูกค้า 8 ท่านมาทางนี้ขออนุญาตโชว์ป้าย เป็น H&M ล้วนค่ะแม่ เป็น H&M ล้วนค่ะ อันนี้ขออนุญาตโชว์ป้ายไปก่อนนะ ช้าๆนะแม่นะไลฟ์นี้ขออนุญาตครึ่งชั่วโมง H&M ค่ะ H&M ค่ะ H&M ป้ายจะไม่เหมือนกันนะแม่นะ แต่ว่าเป็นแบรนด์เหมือนกัน เป็นแบรนด์ H&M ล้วน แขนสั้นขาแขนยาวแล้วยิ่งเป็นตัวนี้จะเป็นงานท่อนบนค่ะ คุณลูกค้า 8 ท่านจ๋า เป็นงานท่อนบน ตัวนี้ท่อนบนนะแม่นะ โอ้โห ป้าย ขออนุญาตโชว์ป้ายก่อนนะ คุณลูกค้า 8 ท่านอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์นะแม่นะ ไอมีช็อตเด็ดเยอะมาก ในไลฟ์นี้ไม่รีบ เราไปพร้อมๆกัน เหมาะมากสำหรับคนที่อยากเปิดธุรกิจใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วได้เป็นงานแบรนด์ล้วน ขอบคุณน้ำมากค่ะ อันนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะแม่นะ เอา อุ้ยสวัสดีคุณลูกค้า 10 ท่านช่วงเช้าๆวันหยุดจ้า H&M ล้วน H&M ทุกตัว H&M แต่ตัวแรกยันตัวซ้ายเป็นแบรนด์ fast fashion เลยก็ว่าได้แม่ โอ้โห ลายสกอตสวยๆเป็นสำลีแบบบางๆ ตัวนี้จะเน้นเป็นงานท่อนบน ท่อนบนคือเสื้อล้วนแม่ เสื้อเราอาจจะมีเป็นตั้งแต่แขนยาวนะคะ เป็นทรง crop นะคะคุณลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ อาจจะเป็นแบบเป็นรวมผ้า เป็นเนื้อผ้าซิลรื่นๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มีมาหมดนะ สีแดงค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะสำหรับตัวนี้สีแดงนะ หรือว่าจะเป็นคล้ายๆกับเสื้อตัวยาวเป็นแสกเป็นเดรสก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ เป็นเหมือนเนื้อผ้าลูกฟูกอะคุณลูกค้า เป็นเสื้อคลุม ตัวนี้สวยมาก ขออนุญาตคลุมนะแม่นะ เป็นเสื้อคลุมค่ะ เป็นเสื้อคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ H&M ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ของ H&M นะคะ แบบนี้ก็ได้ พับแขนขึ้นมานิดนึงกิ๊บเก๋ไปอีกคุณลูกค้าขาแบบนี้ก็ได้นะแขนยาวแบบนี้ก็ได้นะสุดคุ้มคุณลูกค้าค่ะ H&M ล้วนทุกตัวแฟชั่นตัวนี้น่ารักมากเป็นแบบทรงตัวยาวๆค่ะคล้ายๆทรงบอลลูนก็ได้คุณลูกค้าขาเดี๋ยวนะคุณลูกค้าที่เข้ามานะขอ7ท่านเดี๋ยวเฉลยเลยนะว่าเราจะไปอยากได้ต้นทุนที่ลดลงกว่านี้ ราคาประหยัดกว่านี้บริษัทบัคเรามีนะตัวนี้ถุงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ H&M ล้วนราคา 7,500 บาทนะบริษัทบัคถือว่าคุ้มมากอยากเป็นสมาชิกค่ะแอลแนะนำค่ะคุณลูกค้าค่ะซื้อ3ถุงนะได้ส่วนลด 1,000 บาท3ถุงเท่าไหร่จ๊ะพี่ 7,500 คูณ 3 จะเป็นยอด 22,500 บาทแม่ๆลด 1,100 จ่ายยอดเพียง 27,500 คูณ 3 ลดไป 1,000 เมื่อกี้นี้ลดไป 100 จะเหลือยอดนะคุณลูกค้าค่ะเอ้าเครื่องคิดเลขข่อยน้ำเครื่องคิดเลขพี่เพี้ยนเดี๋ยวนะเอาใหม่นะคุณลูกค้า ก็รู้อยู่นะกล้วยว่าลดไปเท่าไหร่แต่ว่าเครื่องคิดเลขพี่เพี้ยนค่ะกล้วย โอ้โหแพ้ค่ะอันนี้ก็ของอุ้ยไม่อยากจะบอกแบรนด์ขออนุญาตปิดแบรนด์ <laughs> คุณลูกค้าจะเป็นยอด 21,500 ได้เป็นสมาชิกบัคนะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราเลยแล้วก็สิทธิสมาชิกบริษัทบัคของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุโอ้โหตัวนี้เป็นแขนทรงคล้ายๆกับพองๆทรงบอลลูนค่ะคุณลูกค้าเป็นลวดลายสกอตแบบนี้ก็ได้ตัวนี้จำนวนชิ้นประมาณการนะแม่ๆขออนุญาตประมาณการนะ174ตัว ตกต้นทุนต่อชิ้น43บาทแขนกุดสวยๆหรือจะเป็นลูกไม้น่ารักน่ารักค่ะไซส์ S ค่ะหรือจะเป็นทรง crop แบบนี้ก็ได้ค่ะสีแดงค่ะแขนเหมือนแขนแบบเป็นทรง crop อ่ะเหมือนแขนจำๆอ่ะแขนแฟชั่นแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นแขนยาวเป็นทรง crop เอวลอยแบบนี้ก็ได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้แม่ เป็นแบรนด์ H&M ล้วนค่ะ H&M ทุกตัว H&M ทุกตัวซื้อเยอะเรามีเป็นราคาลดเยอะด้วย หรือเรามีเป็นสเต็ป20กระสอบด้วย20ถุงด้วยคุณลูกค้าค่ะสวัสดีคุณลูกค้า10ที่นั่งอีกสักครั้งอีกสักรอบจ้า เราให้เฉพาะคนที่อยู่ในไลน์ได้เลยเนาะหรือแจ้งได้เลยคุณลูกค้าหาปกติราคา 7,500 บาทนะแต่ถ้าลูกค้าซื้อในราคาเหมาคุณลูกค้าขาเดี๋ยวลองคำนวณให้นะว่าจะต้นทุนเหลือประมาณเท่าไหร่ คุณลูกค้าหาต้นทุนนะเหลือจากปกตินะตัวนี้นะซื้อ1ถุงต้นทุนประมาณการ43บาทแต่ถ้าลูกค้าซื้อเหมาจะต้นทุนเหลือ30บาทแม่ ต้นทุนเหลือ30บาทเรามีเป็นราคาเหมาเหลือ30บาทจ้า อยากรู้ว่าราคาเหมาต้องกี่ถุงทักหาแอดมินหรือโทรได้เลยค่ะแม่คะสวัสดีคุณลูกค้า 11 ท่าน ราคาเหมาเหลือต้นทุน 30 บาทจ้า ป๊าดกล้วยถ้าเหมาเหมาล่ะ มีเหมาเหมาปะ
เหมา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 รวม
เหมาบริษัทบ้านเราจะมีเหมาเบิ้ลเยอะนะแม่ เอาเหมาอันดับแรกจะเป็นราคาสเต็ป20,000ลด 1,000 บาทก็ได้ คุณลูกค้าขาว 7,500 คูณ 3 นะ ได้รับส่วนลด 1,000 บาทจ่ายยอดเพียง 21,500 บาท แล้วก็เป็นราคาเหมาสเต็ป2จะเหลือจากต้นทุน 43มาแค่ต้นทุนเนาะ 43 บาทก็จะเหลือต้นทุน 30 บาท เหมาเหมามีปะ
มีค่ะ
มีปะเหมาเหมา
ว่า
มีลูกค้า9ท่านนี้น่าจะอยากรู้ว่าราคาเหมาเหมาคืออะไร คุณลูกค้าหาราคาเหมาเหมาทักหาแอดมินด่วนๆหรือเบอร์ที่หน้า Facebook อันนี้แค่เหมา 20 ถุงนะลดเยอะมากแม่เหลือต้นทุน 30 บาท ถ้าเป็นเหมาเหมาแอบถามกล้วยเหมาเหมาแล้วจะมีเหมานะแม่เราจะมีเหมาเหมาด้วย
และเหมาสอง
เหมาหนึ่งจะเป็นเหมาหนึ่งเหมาสองตอนนี้เราจะมีสเต็ปเหมาหนึ่งกับเหมาสองถ้ามีเหมาเหมาเหมาอะแม่ ราคาจะลดเท่าไหร่ โทรหาพนักงานขายด่วนๆอ่ะไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะถุงนี้ H&M ทุกตัวอุ้ยได้แล้ว แล้วเน้นเป็นท่อนบนล้วน เดี๋ยวคุณลูกค้าบอกว่ามีกันหนาวไหมมีกันหนาวล้วน คุณลูกค้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวคุณลูกค้าถามว่ามีท่อนล่างไหมท่อนล่างของเราก็จะมีเป็นแบรนด์ค่อนข้างจะเป็นแบรนด์รวมเนาะนะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ทั้ง H&M Zara เป็นกางเกงล้วน แล้วก็เป็นงานแบรนด์ล้วน ตัวงาน IT ตัวนี้ข้อดีของเขาค่ะแม่ ได้ไซส์รวมได้ทรงรวมนะคะ แล้วก็ได้เป็นแฟชั่นท่อนบนล้วนด้วย บริษัทบัคแยกประเภทมาให้แล้วค่ะ เสื้อก็เสื้อกางเกงก็กางเกงค่ะ กันหนาวก็กันหนาวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถามอีกทีนึงว่าไม่ใช่มีเป็นแค่แบรนด์ H&M นะ Uniqlo GU Zara เราก็มีนะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถทักหาพนักงานขายนะ อยากดูราคา อยากเช็คราคาเหมาหรืออยากซื้อใน 10 ถุง 20 ถุง สามารถเช็คราคาได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้โห น้ำค่ะ พี่ขออนุญาต เติมผ้าแพรเติมผ้าให้พี่หน่อยค่ะแพร เติมผ้าให้พี่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่ส่องป้าย ให้คุณลูกค้าดูว่าตัวนี้เป็น H&M ทุกตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาเราขายเราขึ้นไม้แขวนแบบนี้ได้เนาะเอาไปรีดนิดนึงนะคุณลูกค้า ต้นทุนตอนนี้นะ 43 บาทขายเท่าไหร่ดีคะกล้วย เอาเร็วๆ พี่ว่า100
ร้อยไปเร็วมาก
ร้อย ร้อย ร้อยทั้งร้านได้ไหม
ได้ค่ะ
ร้อยทั้งร้านได้นะแม่แม่
เอ็มนะ
แต่ H&M นะกล้วย
เร็วนะ
กล้วยอีกรอบเนี้ยเร็ว101น้ำแต่น้ำบอกว่า H&M น้ำขายเท่าไหร่
200แล้วกัน
200เอาเร็วๆ200เอาแบบว่าเอาไปซักเอาไปรีดใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆขึ้นไม้แขวนจะสวยนะแม่ H&M นะน้ำบอก H&M นะกล้วยบอกว่า100เดียวเร็วๆคือเราสามารถเปิดร้านข้างกันได้เลยนะเพราะว่าแบบมือสองบริษัท BUC ของเราไม่ซ้ำแบบนะคุณลูกค้าค่ะไม่ซ้ำแบบไม่ต้องกลัวแบบขายเหมือนกันจะเป็นเหมือนกันตัวนี้น้ำชอบตัวนี้แอลชอบตัวนี้กล้วยชอบไม่เหมือนกันแน่นอนมาเลยจ้ะน้ำจ๋ามาเลยจ้ะขออนุญาตส่องป้ายส่องป้ายให้ดูค่ะคุณลูกค้าคะเราจะผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไม่รู้จะขายงานอะไรแอลแนะนำเป็นตัวนี้แล้วได้แฟชั่นอะน้ำดูค่ะ ได้ใส่งานแบรนด์ด้วยนะ
ใช่
คุณลูกค้าน้ำบอกว่ามีทุกช็อปต้องมีอ่ะต้องมีอ่ะ H&M อ่ะทุกคนต้องรู้จักอ่ะโอ้โหแล้วเป็นรวมผ้า
มีทุกห้างอ่ะ
เนื้อ มีทุกผ้าแล้วก็มีทุกห้างใช่ไหมคะแล้วในหนึ่งถุงเนี้ยลูกค้าถามหาเนื้อผ้าฝ้ายมีซิลมาลูกมงลูกไม้มีหมดอ่ะหลากหลายอ่ะคุณลูกค้าค่ะหรือเอาไปใส่เองได้ไหมคะพี่ว่าได้นะเอาไปใส่เองเอาไปหารกันใส่ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ของเขาจะเป็นแบบว่าเป็นรวมไซส์เป็นคละไซส์อาจจะมีเป็นแบรนด์อื่นนะคุณลูกค้าค่ะติดมาบ้างนะหนึ่งตัวที่เราเจอนะแล้วก็จะเป็น
ได้
H&M คุณลูกค้าค่ะดูค่ะ H&M มาแม่อาจจะมีเป็นทั้งป้ายขาวป้ายดำนะคะประปนกันไปนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าแอลว่ายังไงก็คุ้ม จะเอาเป็นเหมารอบแรกเหมา step 2เหมาอยากรู้ราคาหลอกถามมาได้ก่อนเราบอกทั้งหมดเลยแม่แค่ลูกค้าสะกิดเข้ามาราคาเหมาเท่าไหร่แอลจะบอกทุกอย่าง <laughs> ได้ป่ะนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกใช่ไหมคะสวัสดีคุณลูกค้า12ท่านช่วงวันหยุดจ้า เราบอกเหมาเหมาอีกได้ไหมกล้วยถ้าลูกค้ากดไลค์กดแชร์ถึง15ท่านนะเหมา3รอบอ่ะเดี๋ยวจะเหมาอีก3รอบเดี๋ยวพี่จะบอก เราจะหารต้นทุนเหมาอีก3รอบให้เลยอ่ะแม่เราจะหารต้นทุนเหมาอีก step 3ให้เลยอ่ะคอมเมนต์มาหรือกดไลค์กดแชร์ให้ถึง15ท่านถ้าถึง15ท่านเดี๋ยวแอลบอกตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองค่ะคุณลูกค้าคะไปต่อที่ลายจุดเหมือนแม่เสียสาวนะคะเป็น crop ก็ได้เป็นเสื้อตัวเดียวก็ได้เป็นแขนสั้นสวยๆค่ะเป็นลูกมงลูกไม้ลายดงลายดอกคุณลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นลายดอกค่ะอุ้ยเข้ากับเทศกาลซัมเมอร์ช่วงนี้นะ ลายสกอตค่ะคุณลูกค้าค่ะตาใหญ่ๆเป็นผ้าสำลีแบบบางๆแขนยาวค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเสื้อตัวยาวเป็นเดรสก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ค่ะเป็นแขนสั้นโอ้โหเนื้อผ้าคือเลิศนะแล้วใหม่ด้วยอะแม่เท่าที่หยิบขึ้นมานะจะเจอเปื้อนตัวหนึ่งนะเดี๋ยวลองเอาไปซักดูเบาบางค่ะไม่ต้องซักไม่ต้องรีดขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ผ้าซิลชีฟองค่ะไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะที่แขนกุดสวยๆเป็นรูปนกค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองค่ะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนบ้างคุณลูกค้าค่ะจะเปิดไหล่ก็ได้แต่ขอคนไซส์ S นิดนึงนะแม่นะไซส์ S นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะที่แขนยาวนะเป็นทรง crop ค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะ โอ้โหตัวนี้สวยอะ เป็นเหมือนมีโบผูกด้านหน้าได้ด้วยและเป็นแขนยาวพองๆเป็นจ้ำๆตรงแขนค่ะคุณลูกค้าขาสวยเลยอะสุดคุ้มค่ะคุณลูกค้าขาสนใจก็สามารถ CF ได้นะไปต่อที่แขนสั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะอุ้ยตัวนี้เป็นจ้ำๆอ่ะสวยเลยนุ่มนิ่มมากคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้านุ่มนิ่มมาเลยนะคะขอไปต่อที่แขนยาวบ้างค่ะเป็นลวดลายตรงนะคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะสายเดี่ยวบ้างอู้สายเดี่ยวก็น่ารักนะเข้ากับเทศกาลค่ะคุณลูกค้าค่ะอากาศร้อนๆบ้านเราสีขาวค่ะเป็นทรงขอบเป็นทรงเอวลอยค่ะลูกค้า ขาวจั๊วเลยค่ะตัวนี้ค่ะแต่ด้านหลังอาจจะเปื้อนนิดนึงเดี๋ยวลองเอาไปซักดูนะแม่ๆหนา ไปต่อที่ลวดลายสกอตค่ะคุณลูกค้าค่ะตาใหญ่ๆแบบนี้บ้างลายตรงลายตรงลายตรงนี่ สวยกันเลยแต่แขนของเขาอาจจะยับหน่อยนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ของเรามาเป็นถุงนะคุณลูกค้าค่ะเอาไปลองเอาไป test เอาไป sample ก่อนก็ได้น้ำลูกค้าเหมือนตลาดหุ้นเลยเนาะ
ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ทั้งหมดทั้งมวลนี้แม่ๆเป็นแบรนด์ H&M ทุกตัวเดี๋ยวคุณลูกค้า10ท่านนะตอนนี้เข้ามาใหม่เอ็ดขอแจ้งราคาก่อนนิดหนึ่งนะเอาใหม่อีกรอบ step แรก 20,000 ลด 1,000 แม่ 20,000 ลด 1,000 นะจะเป็นต้นทุนต่อชิ้น 43 บาท step 2ค่ะคุณลูกค้าค่ะแอลไม่แน่ใจว่ากี่ถุงแต่ว่าต้นคลิปอาจจะมีเฉลยไปเล็กๆน้อยๆจะเหลือต้นทุนนะแม่นะ30 บาท ราคาเหมาจะเหลือต้นทุน30 บาทมันจะมีเหมาแล้วก็เหมาเหมาถ้าคุณลูกค้าอยากรู้เหมาเหมา step 3โทรเข้ามาได้เลยต้นทุน30 บาทกล้วยบอกว่าขายเร็วๆตัวละ100น้ำบอกว่า H&M เลยนะแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะมีทุกช็อปนะมีทุกที่นะน้ำบอกน้ำขาย200นะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็น L นะ L จะเอาเร็วๆเอาลงมานิดนึงก็180ก็ได้180ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ150ก็ได้นะหรือว่าอยากขายแบบว่ามันๆสวยๆคุณลูกค้าขาแฟชั่นดีๆ250ก็ได้เอาไปซักเอาไปรีดดีๆตัวนี้จะเป็นแขนสั้นก็ได้โอ้โหน่ารักมากในกล้องแบบแต่ละตัวสีเข้มไหมคะ
สวยค่ะ
สวยเลยใช่ไหมคะคนไลฟ์สวยหรือว่าเสื้อสวยเสื้อสวยเสื้อสวยสีแดง H&M ทุกตัวแม่ H&M จริงๆแบรนด์ดีแบรนด์ดังมีที่บริษัท BUC ของเราที่นี้ที่เดียวแต่ว่าแบรนด์ของเราไม่ใช่มีเป็นแค่แบรนด์ fast fashion นะคุณลูกค้าค่ะเป็นแนวกีฬางานยุโรปเราก็มีหนาเอาง่ายๆบริษัท BUC ของเรามีแบรนด์ทุกอย่างจริงๆอ่ะ จะเป็นแบรนด์ ตัวนี้ก็ได้จะเป็นแบรนด์แนวกีฬาก็ได้จะเป็นแบรนด์รองเท้าเราก็มีนะคุณลูกค้าน้ำขาพี่ขออนุญาตให้น้ำส่องป้ายแบรนด์ให้พี่อีกนิดหนึ่งนางเอามาหมดเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเพราะว่าไลน์นี้พี่ไม่ได้โชว์ตรงป้ายอันดับแรกเอามาเลยค่ะนางค่ะอันนี้ใจดีรีวิวให้เห็นทุกตัวแล้วก็พร้อมถุงค่ะแพรค่ะ โชว์เลยนะแม่แม่โชว์เลยนะขอถุงด้วยนะ ขอถุงด้วยนะจ๊ะ ไลฟ์นี้นะให้ดูตั้งแต่ไลฟ์ว้ายใครทำไฟเขาเอ้ยใครทำไฟ ล่าสุดนะ
ตากล้องเองค่ะ
ตากล้องเอง ตากล้องเอง ตากล้องใช่ไหม ตากล้องยอมรับผิดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆนิดหนึ่งนะคะแม่ๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างฝนตกหรือเปล่าคะคุณลูกค้าค่ะถุงนี้นะคุณลูกค้าค่ะแอลรีวิวให้เห็นทุกตัวแล้วก็รหัสนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่แน่ใจว่า คุณลูกค้าดูรหัสทันหรือเปล่ารหัสนี้มาเป็นถุงแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมาเป็นถุงแบบนี้มาเลยจ้ะน้ำจ๋าส่องป้ายให้พี่นิดนึงว่าตัวนี้เป็นแบรนด์ H&M ล้วนจริงๆคุณลูกค้าค่ะ H&M ค่ะ H&M ค่ะแม่ H&M ค่ะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตโชว์ป้ายไปด้วยนะ เน้นย้ำโอ้คุณลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้าขายประจำอยู่แล้วอ่ะพี่ว่าไปค้ากันได้เลยนะเอางานเหมาเหมาใช่ไหมคะน้ำคะเอาเหมา step 2ก็คุ้มอ่ะพี่ว่าเหมา step 2ก็คุ้มอ่ะเหลือต้นทุน30 บาทอ่ะคุณลูกค้าค่ะเหลือต้นทุน30 บาทอ่ะว่าคุ้มแล้วอ่ะแม่โอ้โห30 บาทนะขายตัวละ100กำไรตัวนึง70 บาท
ใช่
หรือว่าเอาบวกให้เลย5 บาทกับค่าขนส่งแล้วก็ค่าซักรีดแต่ตัวนี้จะเป็นเสื้อล้วนนะคุณลูกค้าค่ะเสื้อล้วนทั้งหมดเลยอ่ะไปต่อค่ะลูกค้าค่ะสายเดี่ยวเส้นใหญ่ๆแบบนี้หรือจะเป็นเดรสนะคะตัวนี้อาจจะมีเดรสติดมาบ้างนะคุณลูกค้าค่ะจะเน้นเป็นงานท่อนบนนะแม่นะโอ้โหน่ารักมากสีแดงไม่เล็กนะตัวนี้ SM ใส่ได้คุณลูกค้าค่ะสามารถยืดได้อีกนิดหน่อยนะไปต่อที่เป็นกล้ามค่ะคุณลูกค้าค่ะไปต่อที่แขนยาวโอ้โห น่ารักมากสายเดี่ยวน่ารักน่ารักค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแบรนด์ H&M ทุกตัวลูกไม้สวยๆสายเดี่ยวน่ารักน่ารักค่ะคุณลูกค้าค่ะแขนสั้นค่ะแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแฟชั่นแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ สายเดี่ยวแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะมีแต่แนวไปเที่ยวแนวเรียบร้อยแนวเข้าวงเข้าวัดมาหมดนะคุณลูกค้าค่ะในหนึ่งถุงของเราหลากหลายหลากสไตล์แล้วก็เป็นแบรนด์ล้วนด้วยไม่ต้องไปลุ้นเลยค่ะว่าถุงนี้แบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวแม่แม่ค่ะถุงนี้แบรนด์ทุกตัว H&M ทุกตัวแต่เท่าที่แอลหยิบขึ้นมาจะเป็นแบบว่า ไม่ใช่ H&M หนึ่งตัวเป็นเดรสมาหนึ่งตัวค่ะคุณลูกค้าค่ะอู้น่ารักมากวิใส่ตัวนี้แหละไปเล่นสงกรานต์ อากาศร้อนๆค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์เดียวน่ารักน่ารักนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบเหมือนผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ silk ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะ เป็น silk chiffon ค่ะตัวนี้รวมจริงนะแม่นะรวมผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะ silk ค่ะคุณลูกค้าค่ะไปต่อที่เนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ silk chiffon ค่ะแม่เสือสาวค่ะคุณลูกค้าค่ะแขนยาวแบบนี้ก็ได้โอ้โหคุ้มจริงคุ้มจังค่ะไม่ F ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะกับราคา 7,500 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะซื้อเยอะลดเยอะนะแม่แม่นะ เอาไปเลยเอาไปเลยผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะโอ้โหตัวนี้สวยมาก อะไรเอ่ย อ๋อตัวนี้เป็นเดรสนะแม่นะตัวนี้เป็นเดรสนะคะสีดำล้วนนะตัวนี้เป็นเดรสแขนกุดค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนโอ้โหสีเข้มๆสวยๆมาเลยค่ะเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองค่ะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะเบาบางมาอีกแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเสื้อคลุมนะคะตัวนี้จะเป็น ซิลชีฟองค่ะคุณลูกค้าค่ะไปต่อที่แม่เสือสาวค่ะเป็นเนื้อผ้าซิลค่ะ ผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะเป็นแขนยาวแบบนี้ก็ได้โอ้โห หลากหลายหลากสไตล์อ่ะคุณลูกค้าสกอตสวยๆค่ะไซส์ M ค่ะไซส์เดียวค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์เดียวน่ารักน่ารักค่ะตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน แม่เสือสาวโอ้โหตัวนี้น่ารักมากหน้าสั้นหลังยาวจ้ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้น่ารักน่ารักนะหรือจะเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองเลื่อนๆแต่ว่าตัวนี้รวมผ้าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่รู้อย่างเดียวต้นทุนจาก43บาทราคาเหมาเหมาเหลือต้นทุนต่อชิ้น30บาทคุณลูกค้าค่ะเหมาเล่นคนเดียวขายคนเดียวเรามีเป็นราคาเหมาอีกต่างหากนะคุณลูกค้าค่ะสามารถพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะอุ้ยไซส์เดียวน่ารักมาก ไปต่อค่ะไซส์ S ค่ะ นี่เป็นแบบว่าเป็นแบบทรงเหมือนหนาบอลลูนบานๆก็มี แขนสั้นค่ะคุณลูกค้า ลวดลายค่ะแต่ถ้าขึ้นไม้แขวนแล้วสวยนะแม่แม่แอลแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดนิดนึงนะคะเพื่อจะเห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะแต่ตัวนี้ค้ามาหมดนะแขนสั้นแขนยาวไซส์เดียวทรง crop ค่ะคุณลูกค้าค่ะประปนกันมาแต่หลักๆจะอยู่ แบรนด์ของ H&M นะคุณลูกค้าค่ะ H&M ทุกตัวนะคะ ป้านงามเนอะปื้อเรารู้เองแล้วพี่ว่าพี่ได้หลายตัวนะ ซื้อไปใส่เองเนี่ยคุ้มเลยเนี่ยค่ะใส่เป็นคลุมแบบนี้ก็ได้สกอตสวยๆนะเข้ารูปเข้าทรงกลุ่มออฟฟิศแบบนี้ก็ได้เนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะออฟฟิศตัวนี้ก็ได้คุณลูกค้าค่ะโทนสุภาพเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะมาหมดค่ะแขนกุดน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โหใจดีอันนี้เราแบบ รีวิวให้เห็นทุกตัวนะแม่ โชว์ทุกตัวจริงๆอ่ะแม่โชว์ทุกตัวจริงๆเน้นย้ำอีกรอบคุณลูกค้าค่ะซื้อ3ถุงจากปกติราคา 22,500 บาทคุณลูกค้าค่ะได้ส่วนลด 1,000 บาทคุณลูกค้าค่ะจ่ายยอดเพียง 21,500 บาทได้เป็นสมาชิกกับบริษัท BUC ของเราด้วยสิทธิสมาชิกค่ะแม่ๆค่ะเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุแต่อันนี้คือ step แรกเป็นสมาชิก แต่ step 2คุณลูกค้าค่ะแต่ step 2คุณลูกค้าค่ะเรามีเป็นเหมาเหมานะแม่ซื้อเยอะนะแม่นะจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง43 บาทเหลือ30 บาทโอ้โห เมื่อสักครู่นี้พูดกับกล้วยถ้าเหมาเหมาละกล้วยคุณลูกค้าถ้าอยากได้เหมา step 3เช็คราคาพูดคุยเข้ามาเลยแม่ อยากรู้ราคาเท่าไหร่นะเช็คมาเลยอยากขายคนเดียวอยากเล่นคนเดียวนะทักทายเข้ามาได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหาแอดมินได้หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรก็ได้สามารถติดต่อหรือติดตามบริษัท BUC ของเราได้หลากหลายช่องทางนะคะจะเป็นไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้หน้าเว็บไซต์ก็ดีนะช่องทาง TikTok ก็ได้นะ Instagram ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าขึ้นไม้แขวนแล้วจะสวยนะแม่เข้ารูปเข้าทรงเวลาคุณลูกค้าตั้งร้านนะยิ่งงานตัวนี้นะไลฟ์สดก็ได้ ไลฟ์สดก็ได้โอ้ตัวนี้สวยมากอุ้ยเลิศอะน้ำเป็นอะไรกับไฟพี่คะน้ำเนี่ย น้ำหลายรอบแล้วนะ โอ้ยน้ำเอ้ย
ไม่
น้ำอ๋อน้ำไม่ได้ผิดนะ
ก็จะขยับกล้องเขา เลยต้องเอาอันนี้ออกห่างๆมันโดนปลั๊ก
อ๋อน้ำอ๋อน้ำเอ้ยสองรอบอันนี้เป็นแบบว่าครอบค่ะคุณลูกค้าขาแขนยาวนะสวยๆน้ำด้านหลังเราภาพสวยไหม
น่ะพี่เอาเรียกบ่อย
อ๋อเป็นบี ฟ้องลูกค้าต่างคนต่างฟ้องต่างคนต่างฟ้องสวยนะขึ้นไม้แขวนแล้วนะตัวนี้จะสวยมาก เหมือน cotton แบบ cotton ผสมยืดนะลูกค้าตัวนี้ขึ้นไม้แขวนนะตัวนี้ใหม่มากถ้าขึ้นไม้แขวนแล้วอ่ะคุณลูกค้าค่ะเวลาไลฟ์สดนะจากต้นทุนนะตอนนี้43 บาทราคาถุงหนึ่งน้ำหนัก25 กิโลนะ จำนวนชิ้นประมาณการสำหรับถุงนี้174ชิ้นอุ้ยตัวนี้สวยมากถ้ารีดขึ้นมาผ้าจะใหม่จะเงาอ่ะแม่ดูค่ะ แอขออนุญาตรีวิวให้เห็นทุกตัวจริงสีขาว อู้เลิศ สวยอะไปเที่ยวก็อยู่ในนี้ขึ้นห้างก็อยู่ในนี้ ไปวัดก็อยู่ในนี้อะคุณลูกค้า H&M อะแบรนด์ fast fashion อะแบรนด์ดีแบรนด์ดังอะคุณลูกค้าดูค่ะป้าสีขาวอะกล้วยหาเชิ้ตสีขาวอยู่ตัวนี้ค่ะกล้วย อุ้ยกล้วยใส่ไม่ได้ไปต่อค่ะ <laughs> กล้วยใส่ไม่ได้มันตัวเล็ก ดูลูกค้าสวยมากเป็นรวมผ้า สวยทุกตัว อันนี้ก็เรารีวิวให้คุณลูกค้าดูประมาณการนะเน้นย้ำอีกรอบค่ะคุณลูกค้าคะอยากรู้ราคาประมาณเท่าไหร่สามารถทักหาแอดมินได้สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้เป็นแบรนด์ H&M เป็นแบรนด์ fast fashion มีที่นี่ทีเดียวที่บริษัท BUC ของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้แอลขอบคุณค่ะ